ตักบาตรเทโว ประเพณีตักบาตรเทโว เป็นประเพณีการทำบุญตักบาตรตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ซึ่งจัดขึ้นหลังวันออกพรรษาอยู่ 1 วัน คำว่าเทโว ย่อมาจากคำว่าเทโวโรหณะ ซึ่งหมายถึงการตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลก กล่าวคือในสมัยพุทธกาลในพรรษาที่ 7 หลังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ พระองค์ได้เสด็จสู่สวรรค์เพื่อโปรดพระมารดาที่เกิดเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิต แต่พระพุทธองค์ทรงเลือกที่จะจำพรรษาและเทศนาณชั้นดาวดึงส์ เมื่อแสดงธรรมจากชั้นนี้ เหล่าเทวดาจะได้ฟังธรรมกันอย่างถ้วนหน้า จวบจนพระมารดาที่เกิดเป็นเทพบุตรได้บรรลุโสดาบันจากการฟังเทศน์พระอภิธรรม ครั้นถึงวันปวารณาออกพรรษา พระองค์จึงเสด็จสู่โลกมนุษย์ทางบันไดแก้วมณี และได้ทรงเปล่งพระฉัพพรรณรังสีเปิดโลกทั้งสามให้เห็นถึงกันและกัน ทั้งนรก โลกมนุษย์ และสวรรค์ วันนี้จึงเรียกว่าวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก เนื่องจากไม่ได้เห็นพระพุทธองค์เป็นเวลานาน ประชาชนจึงพากันไปเฝ้าเพื่อทำบุญตักบาตรอย่างเนืองแน่น เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น จึงนิยมตักบาตรเทโว สืบมาเป็นประเพณีจนถึงปัจจุบัน